หนึ่งนาทีกับกปถ.
เกาะสีสัญลักษณ์จราจรที่อยู่บนถนน คือเกาะกลางถนนประเภทหนึ่ง มีลักษณะเป็นเส้นทึบสีขาวหรือสีเหลือง ที่ตีเส้นทแยงกับแนวทิศทางจราจร มีไว้เพื่อแบ่งทิศทางการจราจร และจัดช่องการเดินรถ ซึ่งหากพบเห็นเส้นทแยงสีเหลืองหรือขาว ตีแนวทแยงไปตามทางเดินรถบนถนน หรือแบบลักษณะก้างปลา ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ล้ำเข้ามาในบริเวณดังกล่าว ห้ามหยุด ห้ามจอด ห้ามกลับรถ และห้ามใช้เกาะสีเป็นพื้นที่สำหรับแซงโดยเด็ดขาด เพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรง หรืออาจจะชนคนเดินถนนที่หยุดรอข้าม เช่นเดียวกันการข้ามถนนหรือหยุดรอที่บริเวณเกาะสีก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ดังนั้นคนเดินถนนควรหลีกเลี่ยงการหยุดรอข้ามถนนบริเวณเกาะสี หลีกเลี่ยงการข้ามในเวลากลางคืน หรือในที่ที่ไม่มีไฟส่องสว่าง ควรใช้สะพานลอย หรือทางม้าลายในการข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม